น่าเกลียดน่าเกลียด
สวัสดีครับผมพอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วกับเมนูแซ่บๆอีกแล้วครับผม
เออ
ครับ
อีกสั้นนะแม่เออเฮ็ดจังซั่นน่ะใคร
โอ้
เครื่อง
นี่ครับ
นี่นะ
มีงานใหญ่กันเด้อเนี่ย โอ้ โอ้บ่เป็นหยังบ่ได้บ่ได้เป็นหยังกับวาบวิวดอก
ครับว่าครับ
สิบแปดบวกสิบแปดบวก
ตัวว่า ที่แปดดวงก็เลยนะครับ
เออ นี่ครับ เมนูปลาสวายครับผม
อันนี้คือขั้นตอนแรกครับน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปหัวโนโน
น้ำซุปหัวอืม อันนี้ นี่ครับส่วนหนังทองครับ
หนังท้อง
กับส่วนเนื้อส่วนตูน
ส่วนนี้แซ่บที่สุดเลย
ปลาตัวนี้สี่โลกว่าประมาณนั้นครับผม เดี๋ยว
ไม่ได้เปียกยากครับ
นี่แหละครับทีมงานสอกินเกี้ยง
โลละสามสิบบาท
อืม ทีมงานสอกินเกี้ยงครับพวกเราครับผม
เออไม่ได้ไม่ได้เลย
อืม
ว่าว่าไม่ได้
<laughs> ครับปะทะปลาช่อนใหญ่ด้วย นี่ครับหัวใหญ่ๆเลย ต้มสมปลาคอใหญ่พร้อมใส่ใบสมโมงครับ
ต้มโบราณครับใส่ใบม่วง
แมนครับผม
เตี๋ยก็ดง
โอ้นี่ครับต้มมักพร้อมได้
ยานมาสาสาทองเหรอ
เขาบอกมักแต่ว่าเขาก็ล้างดีๆก็ได้การเหมือนกัน ครับหมัก
เวียนผืนกินข้าวไม่เริ่มไม่ท้อไม่ได้เอิญย่าไม่ได้
ส่วนเนื้อเขาก็มักนิดนึง
เดเดเด้
ส่วน
เขา
คือพี่น้องเขาหลายเพื่อเพื่อขอวัยรุ่นบ่
น้ำซุป
เขากะ สงสารนี้คนเมื่อแน่ เป็นสถานรัฐบาลน่ะ
โอ้ยังได้คนใหม่
อันกะเฮ้ยเขากะ
เติมผักลงไปแล้ว
ตั้งแต่แต่นี่ก็คักคือ
ในการไว้
เออ
ว่าจะไปหา
รอแต่น้ำเดือดตอนนี้ก็มักเรียบร้อยครับผม
เขาก็ไม่ได้กินวะ ซื้อกันน้อง
จิ้ม
เฮ็ดแบบบันบรานได้นั่น เกี่ยวสากกันดี
แม่ข้าหอมแน่หอยยังมาหอมลูกข่อยเด้อ
อืม หอมบ่ได้ได้
หอมอะไรเด้อเจ้า
ขอมามนะขอมามกินนะ
มาขอ นี่นะครับ ทีเด็ดอีกแล้ว <laughs> ส่งเข้าตาเพิ่น
เห็นอยู่ครับอยู่วะ
ใจ
โอ้น้ำกำลังสิใกล้เดือดแล้วครับผมใกล้จะเอาได้แล้ว
เพราะ หนูมีคุณ
นี่ลงเลยครับผม
ลงครับ ลงเลย นี่นะครับลงเลย
พักแต่มือว่าจะไปเที่ยวนะ ไผ่หักหลังเลย
เอาลูก เอาลูกไปอยู่พุ่นเลยโอ้ยอีทางมันล่าเลยวะ
อืม
แจ๋วครับผม
โอ้น้ำเดือดใช่หลายครับ
เอาเลย
สมพุเต็ม
บุฟเฟ่ผักครับบุฟเฟ่ผัก
มันอันนี้ก็ลวกมาแล้ว
อืม
อันนี้ผู้ใดอยากได้อะไรครับตักลงใส่กันครับโอ้ยก๋วยเตี๋ยวปลาสวายครับ
โอ้
มีที่นี่ที่เดียว
จับเอียงใส่โง่ไปเลยรวด
จิ้มจุ่มรีแมนคือว่าล่ะ เป็นตะแซ่บตัวเลยเนาะเฮ็ดแบบนี้ก็เลย เป็นตะพานอยู่
กินง่ายครับ
ไปครับผม
มันยังเสียงอันก้นทออยู่ตี
บ่แล้ว
อยู่นี่ว่ายังเสียงก้นทออยู่วะ
เออ นี่มันระเบิดได้เลย
เอาเบาจี
คือนี่แหละ
จัดเลย
อยู่หมู่สิบเนาะคอยสิ
เออ
ติดฟ้าอยู่เดี๋ยวนี้
เนาะมัน
เออ
นั่น
นั่น
คันเก็บมันบ่กลัวโพด
ละสุดยอดครับผม
เสียบครับ
แซ่บห่วยน้ำซุปแซ่บลินัวครับ
ต้องออกแบบใหม่เด้อจะมันเป็นแบบไหนเนาะ
อืมไปก่อนนะ ยังนุ่งกันเทหมูลงก่อนเริ่ม
โอ้ยอยากจะมาที่ลง
เอาวุ้นบ่
เอาอยู่
แบ่งให้เพิ่นก็ได้
เอาอยู่
เฮ็ดจังได
เทเลย
ผสมบ่
อ๋อ
สมเลย
ผสมเลย
โอ้นี่แหละมักนี่แหละ
สมเลย ก็ มีแต่
จีดจาดเด้เฮ็ดรสเปรี้ยวหวานเด้
ลงไปวังหันวันสามรอบแล้ว
มีแต่เมียไว้ละว่ามันสิเจ็บท้อง
ว่าเดี๋ยวมันลืมบ่ลืม
ท้องได้ปนกัน
แก้วฮ้อนปลา
โอ้ทรมานหาด
บึกยักษ์ครับ
อืม
เส้น
แซ่บ
วุ้นเส้น
เฮาบ่ต้องแช่โดนนะแช่โดนเดี๋ยวเปื่อย
ครับ
เอา
ก๋วยเตี๋ยวป่าเตี๋ยวป่าสบาย
เอาลงใส่เดียวสองสามนาทีกินไปเรื่อย
จัดเลย ปัดเฮ้ย อันดับแรกเขาบอกเลยว่า
รวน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 
ๆล้วนๆล้วนๆเนี่ย
อันดับแรกครับเจ้
<laughs> อันดับแรกว่าต้องว่าแซ่บเด้อ
ลิ้นต่อโดย
เขาหนึ่งเขาสุกไป เขาหนึ่งเขาสุกไป
เออ โอ้นี่ครับจิ้มจุ่ม นี่แต่แมนต้องมีเส้น
สุดยอดหนังหน้าผากมันนี่ที่หนึ่งนึง
อืม อืม
บ่ต้องกินเด้อไผบ่เคยกิน
ห้าม
แต่ว่าเส้นที่
ห้ามกิน
อืม
สองครับ
แต่
อืม
เห็นราคาเรื่องเกี่ยวกับบ้านเฮาเราไปกินแถวแม่น้ำโขงแถวบึงโขงดงด้วย
ปรากฏข้างอย่างเดียวทางเพิ่น
โลไปแปรพันบ่พากัน
ปลาสวายตัวเงี้ยยังไงนะครับที่ยังมาปรากฏข้างอยู่ดีครับ
ไปโลละเก้าหาโลละสามสิบ
อืม
ก็แม่นเขา
ปล่อยว่าอะไรเลย
ก็แม่นเขา เอาไปขายทางบุญเนาะ ยามมันได้ไหม
กับนี่จะนี่แหละมาป่าบ้าน
อืม
ไปคือว่ามันจืดนะ
เฮานี่แหละไปขายแถว
โอ้แมนแมนอยู่ครับแมนอยู่แซ่บเว้ย
ที่เด็ดเนาะที่เด็ด
เลย
ดีบางนะแฝงกินเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวเขา
ไอ้ยังเราเปิดคลิปเบิ่งไอ้หน้าเรามาไป งงเนาะบุรินงง
โอ้คำนี้โดนครับผมเด็ด
อ๋อ แซ่บไหมแซ่บ ไม่ได้กินกับเขาวเลยนี่เนาะ
อืม
ได้การแล้วว่าเรื่องเหี่ยวออก
เด็ดอีหลีเด็ดอีหลี
รี่ของเก่าออกได้แล้ว
เสียบกว่านี้ก็อีสานลำซิ่งเท่านั้นแล้วครับ
อืม อืม เบิ่งเบาจีงเป็นแต่แซ่บครับผม พอดีปลากับบ่ข้าวครับผมเนื้อหวาน ลงโต ลงโตครับ
ยามแรงเนาะ
อืม
บ่คือยามฝนได้ ยามฝนนี่มัน
แม่นอีหลีย่ำย่ำแรงแซ่บดีครับผมปลาสวาย
อยากซื้อมาปล่อยไว้อยู่บ่มีน้อง
เอาไปนั่งในห้องบ่
อืม
กินปลามันบ่มาเลย
เอาครับผมทางพี่
ได้กินวะ
อืม
เอาก่อนเดี๋ยวคายเดี๋ยวคาย
อืม อืม
อันนี้มันเป็น
พี่ก็อาบน้ำเข้าไปก็ได้ครับ
หนังหน้าผากครับ
โอ้โหหนังหนังหัวหนังหน้าผากกัน
อืม
อืม แม่นความเพิ่นว่าอีหลี
อืม
โอ้ครับก็กินไปแต่เสียบ
ว้ายมึงแดงบ่เนาะ เกี่ยวเพิ่นก็พอดีครับครับผม
ว่าไปซื้อบัตรใหม่ผมว่าพวกนี้ซื้อร้านขายส่งว่า
อันนี้ตับนะครับตับด้วยนี่ ตับครับตับมันด้วยนี่
มีกระเทียมไหม มันได้ตำกระเทียมใส่หน่อยเนี่ยบึ้มว่าหัน
เอา ถ้าเอาลงลวกหลายๆเดี๋ยวตักไปเพิ่นจะจานตั้งขึ้นว่า
โอ้ย
กับแก้ม
ก็ต้องถามคองี้อยู่
คนตาครับ เดี๋ยวอีกจะน้อยครับ อีกจะน้อยผมสิไป เอาปลาควาไงครับมา มาจุ่มแทนปลาหมึก ปลาควาใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่
เสื้อผมบอ
ตอนนี้กันได้ไง
จักหน่อยครับผมสิไป
บ่อึดครับ
เสื้อผมบอ
บานแหบาทเดียวเต็มเต็มแหเลย
อ๋อนี่แหละเขาเอิ้นว่าวิถีชาวบ้านเนาะบ่ได้ซื้อเลี้ยงไว้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่เอง
มือมือปลาคอยหลายบ่เอื้อเพิ่นเนี่ยเพิ่นมักแต่ได้ปลาคอ
ลงไม่ว่าเลยแบบนี้
การถือขวด นักเรียนแท้
มางูตายนอนงู
ถ้าถือขวดได้เป็นเป็นกี่คนอ่ะ
งองูตายงองูที่ผีตายพวกผี หมอกะลีตายเพราะเอ็ด
เด็ดเด็ดครับผม ครับอยู่
ขัด
เก้า
สุกสุกหลายก็บ่ดี
ถ้ากินน้ำเนี่ยจะนี่แหละที่แบบเด็ดที่สุดแล้ว เพราะมันป่า
โป่งอะไร
แม่นช่วงยามฝนเนาะ ยามแล้ง
มาต้มปลาวะโป่งมันก็จะ
จัดเลยตารางจัดเลยตั้งกินทุกปี สี่กิโลบ่อยู่บ่เบิดอยู่บ่อยู่บุละสามขีด
อืม มาเด้อผู้ใหญ่บ้าน
มันไหนต้องสมๆมันต้องใช้แซว
โอ้
อันนี้มันมันผสม
หลังจากกินปลาจุ่ม
กะ
กะกินส้ม
ครับ
ตบท้ายครับผม
ตื่นนอนมาเด้อนี่
เขาเรียกลิ้นจี่อีสานเด้อนี่ อืมเดี๋ยวเด้อ
ตั้ง
มันจะแซ่บแท้
มาแล้วมาเล่นซื่อๆเนี่ย ไม่เบียดให้มา
ไปกับตา
พอดีอ่ะรถกับคนละคันกันเนี่ยอะไรมากัน
คุณลงไฟมาบ่เนี่ยมาแล้วไกลๆมันหยุดความ
อือ
ถือว่าหยุดป่ะ สิว่ามันธรรมดาได้เหมือน
หวานก็เปรี้ยว
หวานหวาน
หวาน นวล นวลหลายเนาะ
นี่บ่
มัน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 ผสม
อืมมันจะออกหวานๆเนาะ
แกะให้ครับ
ผมทิมเลย
โอ้สิสิซีบน้ำอยู่อืม จะแจ่วอยู่
ปลอนให้ปลอนให้
เขาก็เป็นบางต้นที่ไป อันนี้ไปไม่ไม่นั่งเลยแล้ว
แก้วปลาแดก
เฮ้ยเอาให้อ้ายไหม
ห้าสิบมิลลิลิตร
นี่ครับปลาสวาย จุ่มกันเรียบร้อยแล้ว เบิร์ดแอดแลน
อันนี้ของหวานป่ะครับนี่ของหวานป่ะเนี่ย
เออตบท้ายด้วยของหวาน
เอานี่ใส่ต้ม
ปัดโต๊ะจีนเนาะมีของหวาน
เอานี่ใส่ต้มปลา
ข้าวหวานข้าวหวานพร้อม
ใจไงเลย
ขายงัวเบิดแปดแปดสิบแปดตัว
ผมแชร์ขายด่วนยกฝูงเลย
ครับผมอันนี้ก็บกบกบกคืนบกไข่กันลึกเลย
เตรียมทิศกันแล้วพวกแดงแล้ววันที่นี่วิญญาณของพวกแดงเลย